เรื่องเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นจริง ในสมัยที่ ผู้เล่า เรียนอยู่มหาวิทยาลัย ผมเองซึ่งเป็นผู้เล่านะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง ซึ่ง ตัวผมเนี่ยนะครับมีเพื่อนด้วยกัน สองคนรวมทั้งผมเองนะครับ ก็เป็น 3 คน พวกเรา 3 คนเนี่ยนะครับอยู่ด้วยกันมานาน แต่ปรากฏว่าเพื่อนผมทั้งสองคน ฆ่าตัวตายหมดเลย ซึ่งเป็นอะไรที่สร้าง รอยแผลให้กับผมตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย และเป็นสิ่งที่ผมตั้งคำถามกับตัวเองเสมอมาว่าทำไม คนที่ไม่เคยเจอกัน คนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ทำไมต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ด้วย ซึ่งก่อนที่เพื่อนผมจะฆ่าตัวตายทั้งสองคน มันมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นทั้งสองคนเลย เรื่องนี้ผมไม่ได้เคยเล่าที่ไหนมาก่อน แต่เป็นเรื่องจริง เรื่องมีอยู่ว่าย้อนไปเมื่อปีประมาณ 2547 ผม ซึ่งเป็นเด็กบ้านนอกคอกนาคนหนึ่ง ไปเรียนมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในแถบ เมืองตักกศิลานครหรือเมืองมหาสารคามนะครับ ซึ่งการไปเรียนของผมครั้งนี้ ผมเองก็เป็นเด็กบ้านนอกบ้านนา ก็ทำตัวค่อนข้างที่จะเกเรเสเพเลยก็ว่าได้ นะฮะก็แต่เนื่องจากว่ากลัวตัวเองจะเรียนไม่จบ ตัวผมเอง ก็เลยขอเข้าไปอยู่ในหอในมหาวิทยาลัยเขาเรียกว่าหอในนะครับ ก็เป็นรุ่นแรกที่เข้าไปอยู่ในหอในชุดนั้นนะครับ แต่ผมไม่ขอเอ่ยนามว่าเป็นมหาวิทยาลัยไหน ซึ่งการไปอยู่ในหอในของผมนั้น ผมก็ไม่รู้จักใครมาก่อนเลย พอผมไปอยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับโดนจับเข้าไปอยู่กับคนที่ไม่รู้จักนะครับ เป็นเพื่อนที่มาจากต่างถิ่นนะครับ อยู่ด้วยกัน 3 คน มีผม แล้วก็มีพี่ชัยแกเป็นคนจังหวัดขอนแก่น แล้วก็เอกเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษ พวกเรา 3 คนอยู่ห้องเดียวกันครับ แล้วก็ นอนด้วยกัน แล้วก็พวกเราก็รักกันมาก นะฮะชีวิตของพวกเราจะมีอยู่แค่ 3 ห้อง คือ 1. ห้องเรียน 2. ห้องนอน 3. ห้องสมุดนะครับ พอตื่นขึ้นมาพวกเราก็ต้องอ่านหนังสือ นะฮะพวกเราก็อ่านหนังสือทุกวันทุกวันเป็นกิจวัตรของพวกเรา เราจะใช้เวลาตี 3ตี 4ในการลุกอ่านหนังสือเกือบทุกวันอ่านท่องหนังสือตลอดเป็นประจำ เวลาที่ หลังจากเลิกเรียนหรือเวลาว่างเสาร์อาทิตย์ถ้าไม่ได้กลับบ้าน พวกเราก็จะไป อยู่ห้องสมุด เพื่อที่จะทำการอ่านหนังสือแล้วก็ติวหนังสือ คือจะใช้ชีวิตกันอยู่แบบนี้ แล้วก็จะไม่มีใครทั้ง3คนเนี่ยจะไม่มีใครที่ นอกลู่นอกทางจะมีก็มีตั้งแต่ผม เพราะว่าผมก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งแล้วก็เคยเกเรมาก่อน พอไปอยู่ในหอมหาวิทยาลัย คือตอนนั้นผมก็เลยปรับตัวเข้ากับเพื่อน เพราะว่าเพื่อนที่มาอยู่ด้วยทั้งสองคนเนี่ยนะครับเขาเป็นเด็กเรียน แต่พอเราอยู่ด้วยกันมาสักพักหนึ่งปรากฏว่าเราอยู่ได้ประมาณอยู่ในหอมหาวิทยาลัยประมาณ 2 ปี ตอนนั้นได้ข่าวว่าหอมหาวิทยาลัยเขาจะปรับขึ้นค่าหอ แล้วก็จะมีการให้เสียค่าน้ำเอง ทางผมก็เลยปรึกษากับเพื่อนว่าจะออกไปอยู่ข้างนอก ทางผมก็เลยปรึกษากับเพื่อนว่า จะย้ายออกไปอยู่หอนอกดีไหม ปรากฏว่าไอ้ชัยกับเอกก็เลยว่าเออดีเหมือนกัน เพราะว่าเราอยากที่จะประหยัดเงินช่วยพ่อแม่ที่บ้านด้วยอะไรประมาณเนี้ยนะครับ พวกเราก็เลยย้ายไปอยู่ ซึ่งหอที่พวกเราไปอยู่นั้นนะครับ มันเป็นหอติดกับ วิทยาลัยพละ เป็นหอที่ราคาถูกๆหน่อยนะครับ ประมาณราคาประมาณ 1,500 นะสมัยก่อนนะครับ 1,500 ก็ถือว่าพออยู่ได้นะครับ เราอยู่ 3 คนนะครับ ก็ วันหนึ่งนะครับ เราก็อยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันนั่นแหละปรากฏว่าวันหนึ่งนะครับ ผมกำลังอ่านหนังสืออยู่ก็ดึกนะครับประมาณเที่ยงคืน ประมาณเที่ยงคืน ปรากฏว่าผมกำลังอ่านหนังสืออยู่เคร่งเครียด ปรากฏว่าเอกก็กำลังนอนหลับอยู่ ผมได้ยินเสียงเอก ละเมอนะครับ เสียงเอกละเมอร้อง เอออ้อเออ ช่วยด้วย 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 เหมือนกับคนแล้วก็เอามือ จับคอตัวเอง ดิ้นทุรนทุราย ดิ้นทุรนทุรายเหมือนกับจะตายอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยกลัวมันจะไหลตาย ผมก็เลยเอามือไปเขย่าเขย่าปลุกเอกเอกเอกตื่นเอกเอกพอเอกตื่นขึ้นมามันเลยเล่าให้ผมฟังว่าเฮ้ยท็อป เราฝันไม่ดี เราฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดดำ ยืนอยู่ตรงที่นอนเรา ทีเนี้ย ผมก็เลยคือด้วยนิสัยของผมอะนะครับ ผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดื้อแล้วก็ผมก็เคยบวชเณรมาก่อน ผมก็เลยบอกกับเอกว่า เฮ้ยจะกลัวทำไม เออจะกลัวทำไมว่าแค่นี้บอกมันมาเข้าเราเนี่ย มาเข้าฝันเราเนี่ยเดี๋ยวเราจะจัดการมันเองเดี๋ยวจับผีทำเมีย เราก็พูดไปประมาณนี้นะครับ เออก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย นะครับเออเอกมันก็เลยนอนนอนไปผมก็อ่านหนังสือต่อ พอตื่นเช้ามา ผมยืมมอเตอร์ไซค์ของเอกเนี่ยนะครับ ไป หาเพื่อนที่มหาวิทยาลัยหนึ่งนะครับ ผมก็ปรากฏว่าผมก็ไปค่ำมืด นะครับ ผมก็ไปนาน นะครับ ส่วนเอกเนี่ยนะครับก็เลยเอาจักรยานผมไป ผมก็มีจักรยานคันเดียวเป็นจักรยานรุ่น BMX คันเล็กๆนะครับ เอกมันก็ขี่ไปเรียน นะผมก็ไปนานนะครับ พอผมเรียนเสร็จ ผมก็ไปเลยทีนี้ผมก็เลยกลับมา ประมาณมาถึงหอประมาณ 4-5 โมงเย็นครับ รอยังไงยังไงเอกมันก็ไม่มา เอกมันก็มาผมกับพี่ชัยก็ตามหา ก็แบบคุยกันอยู่ว่ายังไงเนาะตามหาไปตามหาหมดเลย เข้าไปในหอใน มหาลัยก็ไปตามหา เข้าไปถาม เพื่อนต่างหอ เข้าไปถาม คนที่มันรู้จักไปทั่วหมดเลย ปรากฏว่าทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ไม่เห็นไม่รู้ว่ามายังไง ตอนนั้นผมรอถึงประมาณ4 ทุ่ม นะครับ3-4 ทุ่มนะครับ ก็เลยแบบ คือในใจนี่ตอนนั้นในใจคิดว่ามันไม่เป็นอะไรหรอกก็ คือเป็นห่วงจักรยานตัวเองเอาตรงๆผมเป็นห่วงจักรยานตัวเอง ผมก็เลยคิดว่าคุยกับพี่ชัยอยู่แต่กูเห็นจักรยานกูนี่ มึงเอามานี่กูจะด่าแม่งเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็พูดประมาณนี้ ปรากฏว่ามันจะเข้า5 ทุ่มแล้ว มันยังไม่มา ทีนี้เจ้าของหอก็เลยบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่พากันไปแจ้งความ มันไปนานแล้วนะ ผมก็เลยเสียใจ ผมก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความ ผมเลยตัดสินใจไปแจ้งความ ปรากฏว่า พอไปแจ้งความตำรวจที่โรงพัก บอกกับผมว่ามันมีผู้ชายคนหนึ่ง กระโดดน้ำตายที่ห้วยหลังมหาวิทยาลัย ซึ่ง มีรถจักรยานจอดอยู่ด้วย ผมเอะใจเลย ผมเลยว่า ผมขอเข้าไปดูได้ไหมครับ เผื่อเป็นเพื่อนผม พอผม เขาบอกว่าเดี๋ยวไปดูจักรยานก่อนเดินไปที่เขาจอดรถจักรยานไว้โรงรถ ผมไปดูโรงรถโอ้โหใช่เลยโรงรถจักรยานผม เต็มๆเลย ตอนนั้นผมแบบ คือพูดไม่ออกเลย ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ห้องดับจิต ผมก็เข้าไปดู นะครับเข้าไปดูตอนนั้นน่ะ ตำรวจเขาบอกว่ามันมีอยู่2 คนคนอีกคนนึงก็ จมน้ำเหมือนกัน อีกคนนึงเป็นผู้หญิง นะครับแล้วก็มีอีกคนนึงเป็นผู้ชาย ผมก็เลยขอดูผู้ชายก่อน ผมเลยไปกับพี่ชัยนะตอนนั้นไปด้วยกันกับพี่ชัย ผมก็เลยเสี่ยงไปนะครับก็เลยเสี่ยงไปตำรวจเขาก็เลยดึงลิ้นชักออกมานะครับดึงลิ้นชักกึกออกมา โอ้โหผมอึ้งเลย ผมอึ้งเลยเป็นภาพที่แบบ ติดตาผมมากๆนะครับ เป็นภาพที่ติดตาผมแล้วก็ เป็นภาพเพื่อนผมก็คือสีหน้าก็เหมือนคนนอนนี่แหละครับสีหน้าเหมือนคนนอนเลยแต่มือมันนะครับมือเขาอ่ะเป็นลักษณะ ตะกบนะครับเหมือนเขากำลังจับอะไรไว้อ่ะนะครับ ตำรวจสันนิษฐานว่าเขาอ่ะเอามือจับดินไว้ ดินบนพื้นน้ำอ่ะนะครับ ซึ่งน้ำที่หลังมหาวิทยาลัยเนี่ยมันไม่ลึกมาก น้ำมันยังไม่ท่วมถึงหน้าแข้งเลย นะแต่เขาอ่ะใช้วิธีการก็คือเขาเอามือจับบนพื้นดินไม่ให้ตัวเองแบบฟูขึ้นมานะครับ ซึ่งผมตกใจเลยนะครับแล้วก็ตอนนั้นตำรวจนักข่าวอะไรมาถามผมหมดเลย ผมก็บอกเขาไปว่า เพื่อนผมอ่ะไม่มีวันฆ่าตัวตายแน่นอนผมเถียงกับตำรวจเลยครับตอนนั้นเถียงจนแบบเอาเป็นเอาตายนะฮะจนพี่ชัยแล้วก็คนอื่นๆมาคุมผมไปจากมาเอาผมลงออกไปจากโรงพักเหมือนคนสติหลุดอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วทีนี้ ตำรวจ ก็เลยบอกว่าการที่เขาเสียชีวิตอะนะครับเขาบอกว่า ดูจาก ที่เกิดเหตุอะ รองเท้ามันวางเรียงติดกัน ก็คือไม่มีร่องรอยการทำร้ายร่างกายหรือการต่อสู้กันเลยรองเท้ามันเรียงติดกันแบบเป็นระเบียบมากๆแล้วมีรอยเท้าเดินลงน้ำ เดินลงไปในน้ำเอา ข้างบนนะครับมีขวดสปายขวดไวน์อยู่ประมาณ 4-5 ขวดซึ่งเอกอ่ะมันเป็นคนไม่ดื่มครับมันเป็นคนไม่ดื่มแต่มันก็ลงไป เขาสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการดื่มเหล้าย้อมใจ นะครับ ก็เลยโอ้โหผมนี่ตกใจเลยนะครับ ปรากฏว่าคนที่มาเจอน่ะพอดีมีคนแก่เขามาเก็บผักบุ้ง เขามาเก็บผักบุ้งเขาก็เลยเห็นรองเท้าเห็นอะไร ที่มันเห็นจักรยานเห็นรองเท้าคนเขาก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นคน กระโดดน้ำตายแน่ๆก็เลยเขาก็เลยไปแจ้งความครับเขาก็เลยไปแจ้งความไปแจ้งตำรวจซึ่งผมเองก็ไปกับพี่ชัย เนี่ยนะครับผมก็เลยไปกับพี่ชัยก็เลยโอ้โหตกใจเลยตอนนั้น ผมโทรหาพ่อเขาแล้วก็โทรหาพี่สาวเขาตอนนั้นพี่สาวเขามาเจอ สภาพน้องเขานี่เขาแบบกอดผมนี่ร้องไห้เลย ผมอึ้งเลยผมพูดไม่ออกเลยนะครับผมก็โอ้ตกใจมาก ผมย้อนนึกถึงคำพูดที่ตัวเองเคยพูดกับมันตอนกลางคืนว่า ไอ้ผีผู้หญิงอะที่มาเข้าฝันมึงอะ บอกมันมาหากูเดี๋ยวกูจะจับมันทำเมียอะไรเนี่ย ผมกลัวมากเลยนะครับผมแบบโอ้โหสติหลุดมากขนาดเดินไปเข้าห้องน้ำเนี่ยตอนกลางวันเสียงห้องข้างๆ กำลัง เอาน้ำราดส้วมนะครับ ผมวิ่งออกมาจากห้องน้ำเลยครับผมกลัวมาก ผมกลัวมากผมเหมือนคนไม่มีสติเลยตอนนั้นเหมือนคนบ้า นะครับผมต้องกลับมาบ้านเพื่อที่จะไปรดน้ำมนต์กับพระ7วัด เนี่ยนะครับ ผมก็เลยแบบโอ้โหตอนนั้น ผมพูดกับพี่ชัยแล้วว่าเออพี่ชัยอย่าไปทำอย่างนั้นนะ อย่าไปทำเหมือนนายเอกมันนะผมกลัวว่าพี่จะเป็นอย่างนั้น เออผมก็พูดอย่างนั้นแหละครับแต่คุณเชื่อไหมครับว่า อีก2 ปีต่อมา ตอนจะไปฝึกงาน เพื่อนผมอีกคนหนึ่งพี่ชัยที่ไปกับผมนะครับ ก็อีกคนนั้นก็ไปกระโดดตึกตาย อันนี้นี่ผมแบบโอ้โห โคตรกลัวเลยครับ ส่วนเรื่องของพี่ชัยนะครับผมจะมาเล่าใน EP ต่อไปติดตามได้นะครับ ลองกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากด้วยนะครับท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคาม ผมไม่ระบุว่าเป็นมหาวิทยาลัยไหนนะครับเดี๋ยวมันจะไปพาดพิงเขา แต่ถ้ามันเป็นตำนานหรือเป็นเรื่องเล่าก็ผมบอกกันเลยว่ามันคือเรื่องจริงครับ โอเคครับก็สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ